แนะนำวิธีติดฟิล์มกันรอยด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความสะอาดด้วยผ้าแอลกอฮอล์หลังจากนั้นเช็ดให้แห้ง ขั้นตอนที่ สอง คือการดูดฝุ่นออกจากหน้าจอให้หมด โดยไม่ควรเหลือฝุ่นอยู่บนหน้าจอเลย เพราะอาจทำให้เกิดฟองอากาศบนหน้าจอได้ ขั้นตอนที่ สาม วิธีการติดฟิล์ม วางขอบหน้าจอให้ตรงกันหลังจากนั้นใช้กระดาษแข็งขูดฟองอากาศออกให้หมด เมื่อเสร็จแล้วก็ถอดฟิล์มออก หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดรอบๆให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ติดแล้วเจอฟองอากาศจากด้านใน เราต้องดึงฟิล์มขึ้นเล็กน้อยในจุดนั้นแล้วดึงฝุ่นออกมา โดยใช้สติกเกอร์ดึงออกมาให้หมด หลังจากนั้นฟองอากาศจะหายไป เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ลองไปทำตามกันดูนะครับ